โซเชียลเดือดคำพูดเจเจตรินรีวิวบ้านที่เจ้าของบ้านมอบให้ หลายคนยังคงรอให้ทั้งคู่ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์แม้จะยิ่งนับวันยิ่งชัดเจนหลังถูกโยงข่าวลือซุ่มหย่า แล้วระหว่างเจเจตรินและปิ่นเกตมณีซึ่งล่าสุดหนุ่มเจก็ถูกทัวร์ลงอย่างหนักเมื่อตัดคลิปบางช่วงบางตอน เป็นคลิปรีวิวบ้านที่เจ้าของบ้านมอบให้โลกออนไลน์เดือดต่างวิพากษ์วิจารณ์กับคำพูดของหนุ่มเจทั้งบอกว่า ครบทุกอย่างแล้วค่ะรออย่างเดียวเวรกรรมค่ะคำพูดบ่งบอกทุกอย่างได้ดีบ้านที่ดีไม่ใช่บ้านใหญ่แต่เป็นบ้านที่อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัว สักวันคุณจะคิดได้เมื่อถึงวันนั้นมันอาจสายเกินไป อันนี้คือหน้าที่ถอดแว่นแล้วทำไมฟังดูมีความสุขแบบปลอบใจตัวเองยังไงไม่รู้ คุณปิ่นหมดเวรกรรมแล้วค่ะไหว้คุณปิ่นที่มาเป็นภรรยาผมพ่อคนดีรักครอบครัว เมื่อถึงเวลาช่วงหนึ่งเราจะรู้สึกโดดเดี่ยวเนื้อแท้ละเนาะ เคยอยากเอาเป็นโมเดลตอนนี้ผมดันเป็นคนรักครอบครัวสะด้วยเมียผมไม่สวยผมก็รักเขาดูแลลูกทำงานหนัน กอหอนักเลยไม่น่าเชื่อเป็นแบบเนี้ย